สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Investments นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ กับเรื่องราวของ Mac Group หรือ MC
ครับผม
บริษัทค้าปลีกแฟชั่นไลฟ์สไตล์ของไทยเรานี่เอง หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับ Mac Jeans เนาะซึ่งแบรนด์นี้กำลังจะครบ 50 ปีแล้วนะคะ เรียกว่าอยู่กับเรามานานจริง
ใช่ครับ เป็นแบรนด์ที่เติบโตมากับหลาย ๆ ยุคเลยครับ
ๆ ค่ะ ข้อมูลที่เราจะเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ มีทั้งข่าวล่าสุดจากทาง Hun Insight นะคะ แล้วก็เอกสาร MD&A หรือคำอธิบายของฝ่ายจัดการ ประจำปีบัญชี 2568 ที่เพิ่งปิดไปหมาดๆ
อืม
แล้วก็ยังมีข้อมูลสดๆ ร้อนๆ จากงาน Opportunity Day หรือ Opp Day ครั้งล่าสุดด้วยค่ะ
ครับ ข้อมูลพวกนี้ก็จะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยที่หลายคนก็ว่าท้าทาย MC เขาปรับตัวยังไง แล้วก็วางแผนจะเดินหน้าต่อไปแบบไหน
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจสถานการณ์ล่าสุดของ MC เนาะ ปัจจัยอะไรที่ขับเคลื่อนผลงานโดยเฉพาะการเติบโตของช่องทางออนไลน์อันนี้ดูเด่นมาก แล้วก็มองไปข้างหน้าค่ะว่าโอกาสในอนาคตจะเป็นยังไงจากข้อมูลที่บริษัทให้มา
ครับผม
มาดูกันค่ะว่า MC มีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
ได้เลยครับ งั้นเราเริ่มจากภาพรวมโครงสร้างธุรกิจกันก่อนเลยไหมครับ
ดีเลยค่ะ MC นี่เขาเริ่มมาตั้งแต่ปี 2518 เนาะ 1975 จากแบรนด์ยีนส์ ตอนนี้คือขยายจนเป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์แบบที่เรียกว่า Total Look อะค่ะ คือไม่ใช่แค่กางเกงยีนส์แล้ว
ใช่ครับ
แต่มีสินค้าครบเลยอะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ
ถูกต้องครับ คือถึงแม้ว่าสินค้าเดนิมหรือว่ายีนส์เนี่ยจะยังเป็นตัวหลักอยู่นะครับ สัดส่วนก็ประมาณสัก 1 ใน 3 ของรายได้ แต่ว่ากลุ่มที่ไม่ใช่เดนิมหรือ non denim อย่างพวกเสื้อ เสื้อท่อนบน หรือท็อปเนี่ย อันนี้ก็โตขึ้นเยอะมาก
อืม
แล้วที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยก็คือกลุ่ม accessories ครับ พวกเครื่องประดับ รองเท้า กระเป๋า หมวก เข็มขัดอะไรพวกนี้
ค่ะ
กลุ่มนี้สัดส่วนขึ้นมาเกือบเกือบ20%ของยอดขายรวมแล้วนะครับ ถือว่าไม่น้อยเลย
โห เกือบ1ใน 5 มาจาก Accessories แล้วนะคะ แสดงว่าเขาขยายฐานสินค้าได้ดีมาก แล้วอะไรเป็นจุดแข็งคะ ที่ทำให้ MC เขาแบบยืนหยัดมาได้นานขนาดนี้
จุดแข็งสำคัญผมว่าน่าจะอยู่ที่โครงสร้างธุรกิจเขานะครับ คือเรื่อง supply chain ที่ค่อนข้างจะครบวงจรเลย
ครบวงจรนี่ยังไงบ้างคะ
ก็คือเขามีตั้งแต่ทีมออกแบบภายในของตัวเองเลย เป็นดีไซเนอร์ in-house นะครับ แล้วก็มีโรงงานผลิตสินค้าหลัก อย่างเดนิม เสื้อยืด อันนี้ผลิตเองเลย ซึ่งมันก็ช่วยเรื่องควบคุมคุณภาพต้นทุนได้ดีมาก
อ๋อ มีโรงงานเองด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพวก suppliers หรือ outsource ข้างนอกด้วยครับ
การมีโรงงานของตัวเองนี่น่าจะเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเลยนะคะ ในธุรกิจแฟชั่นที่แบบเทรนด์มันเปลี่ยนเร็ว
แน่นอนครับ มันสร้างความยืดหยุ่นได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องผลิตนะครับ ระบบจัดการหลังบ้านเขาก็แข็งแรง มีระบบบริหารคลังสินค้า Warehouse Management System
ค่ะ
MC Fulfillment Center หรือ MFC
อ๋อ MFC ที่ได้ยินบ่อย
ใช่ครับ ตัวนี้เปิดมาประมาณ 2 ปีแล้ว ซึ่งศูนย์นี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญเลย ที่มาช่วยสนับสนุนการเติบโตของช่องทางออนไลน์ได้แบบมีประสิทธิภาพมากๆบวกกับพวกเครือข่ายโลจิสติกส์แล้วก็ระบบ
ๆ อืม
CRM หรือบริหารความสัมพันธ์ลูกค้า ที่เขามีฐานข้อมูลอยู่1,500,000 รายชื่อได้ครับ
โห ฟังดูเป็นระบบนิเวศทางธุรกิจที่แบบครบวงจรมากเลยค่ะ
ใช่ครับ โครงสร้างแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ MC เขาตอบสนองตลาดที่เปลี่ยนเร็วได้ดี แล้วก็ยังช่วยรักษาอัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin ให้อยู่ในระดับที่ดีได้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งความแข็งแกร่งตรงนี้ มันก็สะท้อนผ่านการยอมรับจากข้างนอกด้วยนะครับ อย่างเช่นได้รับ Set ESG Ratings ซึ่งเป็นการประเมินด้านความยั่งยืน ในระดับสูงสุดเลยคือ A Triple A ในปีล่าสุด
สุดยอดเลยค่ะ
ครับ แล้วก็การประเมินด้านธรรมาภิบาล หรือ CGR ก็ได้ระดับดีเลิศมา 6 ปีติดกันแล้วครับ
พอเห็นภาพโครงสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่งแบบนี้แล้ว โดยเฉพาะเรื่อง supply chain กับ MFC เนี่ยค่ะ มันส่งผลต่อตัวเลขรายได้จริง ๆ ยังไงบ้างคะ แหล่งเงินของ MFC ในปีบัญชี 68 ที่ผ่านมา 1 กรกฎาคม 67 30 มิถุนา68 มาจากไหนเป็นหลักคะ
ครับ ถ้าดูตามช่องทางขายนะครับ ช่องทางหลักเนี่ยก็ยังเป็นร้านค้าปลีกของตัวเอง หรือ freestanding shop สัดส่วนก็ประมาณ 64%ของรายได้รวม ยอดขายก็ 2,772 ล้านบาท
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขนี้มันลดลงนิดหน่อยนะครับ ประมาณ 3.8%จากปีก่อนหน้า
การลดลงนิดหน่อยของร้านตัวเองนี้อาจจะสะท้อนภาพรวมกำลังซื้อหรือเปล่าคะ
มีส่วนครับ แล้วก็เช่นเดียวกับช่องทางห้างสรรพสินค้าหรือ department store อันนี้สัดส่วน 17%ยอดขาย 705 ล้านบาท ก็ลดลงประมาณ 7.0%ครับ ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับค้าปลีกในห้างโดยรวม ที่อาจจะซบเซาลงบ้าง
อืแต่เหมือนจะมีช่องทางที่แบบสวนกระแสขึ้นมา
ใช่เลยครับ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือช่องทางร้านค้าออนไลน์ หรือ e-commerce ครับ
ค่ะ
สัดส่วนเนี่ยขึ้นมาเป็น 17%เท่ากับห้างเลยนะครับ ยอดขาย 712 ล้านบาท แต่ที่โอ้โห คืออัตราการเติบโตครับ สูงถึง 68.9%
เกือบ 70%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เทียบกับปีก่อนที่ช่องทางนี้มีสัดส่วนแค่ 10%เอง ส่วนช่องทางอื่นๆ ก็มีอีกประมาณ 2%ครับ
โอ้โห ออนไลน์โตเกือบ 70%นี่คือก้าวกระโดดมาก ๆ เลย ชดเชยส่วนที่ลดลงของออฟไลน์ได้สบายเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ ตัวเลขนี้มันสะท้อนชัดเจนเลยว่าช่องทางออฟไลน์ ไม่ว่าจะเป็นร้านตัวเองหรือในห้างเนี่ย ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจ คนอาจจะระวังการใช้จ่ายนอกบ้านมากขึ้น ยอดขายเลยปรับลงบ้าง แม้จะยังดีกว่าค่าเฉลี่ยตลาดก็ตาม
ค่ะ
แต่ดาวเด่นที่แบบฉายแสงเลยก็คือ e-commerce ครับ
การเติบโตระดับนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับกลยุทธ์ของ MC คะ
มันบอกว่า MC เขาปรับตัวแล้วก็หันมาให้น้ำหนักกับกลยุทธ์ออนไลน์ได้ถูกทางมากๆ แล้วก็ทันเวลาด้วย การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอย่างศูนย์ MFC ที่เราคุยกันไปก่อนหน้า
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้เขารองรับออเดอร์ออนไลน์ที่มันมหาศาลแบบนี้ได้จริง ๆ อันนี้เป็นข้อพิสูจน์เลยครับว่า การลงทุนล่วงหน้าในเทคโนโลยีโลจิสติกเนี่ยมันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามาก ในช่วงที่พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้
แล้วจำนวนสาขาโดยรวมล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงเยอะไหมคะ
ณ สิ้นเดือนมิถุนายน 68 นะครับ มีจุดจำหน่ายรวม ๆ อยู่ 570 จุด ลดลงนิดหน่อยครับจากปีก่อนที่มี 582 จุด ส่วนใหญ่ก็เป็นการลดลงของร้านค้าปลีกตัวเอง แล้วก็จุดขายในห้าง Modern Trade บางส่วน
อ๋อ
แต่ก็ยังมีการร่วมมือกับพันธมิตรอย่างปตท หรือ PTOR นะครับ ที่มีจุดขายในปั๊มน้ำมันกว่า 140 แห่ง อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางออฟไลน์ที่เข้าถึงลูกค้าได้ดีเหมือนกัน
เข้าใจภาพรวมการกระจายรายได้ช่องทางขายแล้วค่ะ ทีนี้มาเจาะลึกที่ผลประกอบการกันบ้างสำหรับปีบัญชี 2568 ที่ปิดไป ตัวเลขสำคัญสำคัญเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ในปีบัญชี 68 ที่ผ่านมา MC ทำรายได้จากการขายรวมได้ 4,152 ล้านบาทครับ เพิ่มขึ้น 2.4%จากปีก่อน
อืม ก็ยังโตได้
ใช่ครับ ถือว่าประคองการเติบโตได้ดี ท่ามกลางความท้าทายทางเศรษฐกิจ และก็เป็นครั้งแรกด้วยครับที่รายได้ทะลุ 4,000 ล้านบาท
ว้าว ทะลุ 4,000 ล้านแล้ว รายได้ยังโตได้ แล้วด้านกำไรล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง รักษาความสามารถในการทำกำไรได้ดีแค่ไหนคะ
ด้านกำไรนี้ทำได้ดีทีเดียวครับ กำไรขั้นต้นอยู่ที่ 2,655 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 2.0%คิดเป็นอัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin ที่ประมาณ 63.9%
โห สูงเหมือนเดิมเลย
ใช่ครับ แทบไม่เปลี่ยนจากปีก่อนเลยที่ 64.2%แสดงว่ายังบริหารจัดการต้นทุนสินค้าได้ดีมากครับ
แล้วกำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายเลยค่ะ เป็นไงคะ
กำไรสุทธิทำได้ถึง 760 ล้านบาทครับ เติบโต 6.6%จากปีก่อนหน้า
โตดีกว่ารายได้อีกนะคะ
ใช่ครับ ทำให้อัตรากำไรสุทธิหรือ net margin เนี่ยขยับขึ้นเป็น 18.0%จาก 17.3%ในปีก่อน แล้วก็มีอีกตัวชี้วัดที่น่าสนใจ คือ ROE หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้น ตัวนี้ก็ปรับขึ้นไปแตะระดับ 20%แล้วครับ
น่าสนใจมากค่ะ รายได้โต 2.4%แต่กำไรสุทธิโตถึง 1.6%อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้กำไรมันโตได้ดีกว่ายอดขายคะ
ปัจจัยสำคัญเลยมาจากการควบคุมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานครับ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า SG&A
อ๋อ SG&A
ครับ พวกค่าใช้จ่ายดำเนินงานทั่วไป เงินเดือนพนักงาน ค่าการตลาด ค่าเช่าอะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่ต้นทุนสินค้าโดยตรง ตัวเลข SG&A เนี่ยเพิ่มขึ้นแค่ 1.7%เองครับ
น้อยกว่ารายได้ที่โตอีก
ใช่ครับ น้อยกว่าอัตราการโตของรายได้ทำให้สัดส่วนค่าใช้จ่ายต่อยอดขาย หรือ SG&A to sales ratio เนี่ยมันดีขึ้น ลดลงเหลือ 42.4%จาก 42.7%ในปีก่อน อันนี้แสดงถึงประสิทธิภาพในการบริหารจัดการที่ดีมากครับ
การคุมค่าใช้จ่ายได้ดีนี่เอง ที่เป็นส่วนสำคัญเลยทำให้กำไรโตได้ดี
ถูกต้องครับ มันสะท้อนประสิทธิภาพการบริหารจัดการภายในได้ชัดเจนเลย แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ สถานะทางการเงินของ MC ก็แข็งแกร่งมากๆณสิ้นปีบัญชีเนี่ยมีเงินสด แล้วก็รายการเทียบเท่าเงินสด บวกกับเงินลงทุนระยะสั้น รวมๆกันเกือบ 2,000 ล้านบาทเลยนะครับ
1,984 ล้านบาทเลยนะคะ โห เงินสดเยอะมาก
ใช่ครับ สินค้าคงคลังก็บริหารได้ดี ลดลงจาก 1,257 ล้านบาท เหลือ 1,109 ล้านบาท ก็คือต้องไม่แบกสต็อกนาน ลดความเสี่ยงสินค้าตกรุ่นไปได้เยอะ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ไม่มีหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยกับสถาบันการเงินเลยครับ
ไม่มีหนี้เงินกู้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่มีหนี้เงินกู้จากแบงก์เลย
สุดยอดเลยค่ะ เรียกว่าฐานะการเงินแข็งแกร่ง สภาพคล่องสูงมาก แล้วเรื่องการตอบแทนผู้ถือหุ้นล่ะคะ อย่างปันผลเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังทำได้ดีต่อเนื่องครับ ล่าสุดบอร์ดก็มีมติจ่ายปันผลงวดครึ่งปีหลังอีกหุ้นละ 0.41 บาท พอมารวมกับครึ่งปีแรกที่จ่ายไปแล้ว 0.55 บาท
ค่ะ
ทำให้ทั้งปีบัญชี 68 เนี่ยจ่ายปันผลรวมถึง 0.96 บาทต่อหุ้น คิดเป็นอัตราการจ่ายปันผลหรือ payout ratio ที่ 100%ของกำไรสุทธิเลยครับ
จ่าย 100%เลยเหรอคะ สูงกว่านโยบายอีกนะคะเนี่ย นโยบาย 40%
ใช่ครับ สูงกว่านโยบายขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้ที่ 40%เยอะเลย
การจ่ายปันผล 100%นี่ถือเป็นการส่งสัญญาณความเชื่อมั่น ความแข็งแกร่งทางการเงินให้ผู้ถือหุ้นได้ชัดเจนมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มันสะท้อนทั้งความสามารถในการทำกำไร การสร้างกระแสเงินสด และก็ความมั่นใจของผู้บริหารด้วย แม้ว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีบัญชี เมษายนถึงมิถุนายน 68 จะมีความกังวลเรื่องเศรษฐกิจอยู่บ้าง ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ลดลง
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นดูเงียบ ๆ ไป
ครับ แต่ MC ก็ยังสามารถรักษาผลประกอบการโดยรวมทั้งปีให้ออกมาเติบโตได้ดีครับ
เห็นภาพผลประกอบการปีที่ผ่านมาแล้ว ทีนี้ลองมองไปข้างหน้ากันบ้างค่ะสำหรับปีบัญชี 2569 ที่กำลังดำเนินอยู่นี่ 1 กรกฎาคม 68 30 มิถุนายน 69 แล้วก็แนวโน้มต่อๆไป MC เขาวางเป้าหมายวางกลยุทธ์ไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับปีบัญชี 69 นี้นะครับ บริษัทตั้งเป้าการเติบโตของรายได้ไว้ที่ประมาณ 6%ครับ จากปีก่อนหน้า
ตั้งเป้าโต 6%ก็ถือว่าท้าทายเหมือนกันนะคะ ในภาวะแบบนี้ แล้วสัญญาณเริ่มต้นปีเป็นยังไงบ้างคะ พอจะเห็นแนวโน้มไหม
จากข้อมูลในงาน Opp Day ล่าสุดนะครับ สัญญาณ 2 เดือนแรกของปีบัญชี 69 กรกฎาคมถึงสิงหาคม 68 ถือว่ายังไปได้ดีครับ ยอดขายยังโตได้ โดยเฉพาะออนไลน์ยังแรงต่อเนื่องเลย
ออนไลน์ยังแรงอยู่
ใช่ครับ สัดส่วนรายได้จากออนไลน์เนี่ยขยับขึ้นมาแตะ 20%แล้วนะครับ จากสิ้นปีก่อนที่ 17%และผู้บริหารก็ตั้งเป้าทั้งปีไว้ที่ 25%
ค่ะ
ซึ่งในงาน Opp Day ก็มีบอกเพิ่มด้วยว่ายอดขายออนไลน์เดือนล่าสุดเนี่ยพุ่งไปถึงระดับ 28-30%แล้วด้วยซ้ำครับ
โอ้โห แสดงว่าโมเมนตัมออนไลน์ดีมาก ๆ เลย ทำได้ดีกว่าเป้าอีก และมีแผนลงทุนอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เพื่อสนับสนุนการเติบโตนี้
มีแผนใช้งบลงทุนหรือ CAPEX ปีนี้ประมาณ 80 ล้านบาทครับ แบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ เลย คือประมาณ 40 ล้านบาท อันนี้สำหรับขยายสาขา ปรับปรุงสาขาเดิมให้ดูใหม่ ทันสมัยขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อีกประมาณ 40 ล้านบาทสำหรับพัฒนาระบบหลังบ้าน พวก Back End ระบบ IT ต่างๆ เพื่อรองรับการขยายตัว โดยเฉพาะฝั่งออนไลน์กับ CRM ครับ
นอกจากเป้าด้านรายได้สัดส่วนออนไลน์แล้ว มีเป้าหมายอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีครับ มีเป้าที่จะเพิ่มยอดซื้อเฉลี่ยต่อบิล หรือ average transaction value ATV ให้สูงขึ้น เป็นประมาณ 2,000 บาทต่อบิล
อ๋อ ให้คนซื้อเยอะขึ้นต่อครั้ง
ใช่ครับ จากปัจจุบันที่อยู่ราวๆพันปลายๆ ถึง 2,000 ต้นๆ การเพิ่ม ATV นี่ก็เป็นอีกทางในการสร้างการเติบโตของยอดขายครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วกลยุทธ์หลักๆ ที่ MC จะใช้เพื่อขับเคลื่อนการเติบโตให้ได้ตามเป้าหมายเหล่านี้มีอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยมี 4 กลยุทธ์สำคัญครับ กลยุทธ์แรกคือการขยายประเภทสินค้า หรือ category expansion
ขยายสินค้า
ใช่ครับ อันนี้ก็ต่อยอดจากความสำเร็จของกลุ่ม accessories ที่ตอนนี้เกือบ 20%แล้ว MC เขาก็มองเห็นโอกาสที่จะนำเสนอสินค้าให้หลากหลายขึ้นไปอีก เพื่อตอบสนองลูกค้าหลาย ๆ เจนเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Gen X ที่ตอนนี้เป็นลูกค้าอยู่ 27%นะครับ Gen Y นี้กลุ่มใหญ่สุด 47%แล้วก็มี Gen Z อีก 21%ซึ่งแต่ละกลุ่มก็ไลฟ์สไตล์ความต้องการต่างกัน
ค่ะ
ก็อาจจะได้เห็น category สินค้าใหม่ ๆ เปิดตัวภายในสิ้นปีนี้ โดยเฉพาะการทำสินค้า Exclusives หรือสินค้าพิเศษที่มีขายเฉพาะช่องทางออนไลน์มากขึ้นด้วยครับ
การขยาย category นี่ก็ช่วยเพิ่มโอกาสขายให้ลูกค้าเดิม แล้วก็ดึงลูกค้าใหม่ ๆ ได้ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ กลยุทธ์ที่ 2 คือ การขยายและปรับปรุงช่องทางการขาย หรือ Channel Expansion Optimization
ขยายช่องทางขาย
อันนี้ครอบคลุมทั้งออฟไลน์และออนไลน์เลยครับสำหรับออฟไลน์เนี่ยจะเน้นขยายทั้งจำนวนสาขา แล้วก็ที่สำคัญคือขนาดของร้านค้าให้ใหญ่ขึ้น
อ๋อ ทำให้ร้านใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ โดยเฉพาะในกลุ่ม Superstore อย่าง Lotus Big C แล้วก็ในปั๊มปตท มีเป้าเลยว่า ร้านใน Outlet ต้องใหญ่กว่า 100 ตารางเมตร ร้านใน Superstore ต้องใหญ่กว่า 120 ตารางเมตร เพื่อให้โชว์สินค้าได้หลากหลาย ครบๆ
อืม
นอกจากนี้ยังเอา AI มาช่วยวิเคราะห์ Heat Map ด้วยนะครับ
Heat Map
ใช่ครับ แผนที่ความร้อน ดูว่าลูกค้าเดินไปตรงไหนในร้าน สนใจสินค้าอะไร แล้วก็เอามาปรับการจัดวางสินค้าให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เพิ่มยอดขายต่อตารางเมตร sales per square meter
โห ใช้ AI ช่วยจัดร้านเลย น่าสนใจมาก
ครับ แล้วก็ยังมีแผนปรับปรุงร้านเดิมอีกกว่า100สาขาภายในเดือนตุลาคม 68 นี้ด้วย
แล้วฝั่งออนไลน์ล่ะคะ มีแผนยังไงต่อ
หนึ่งบนนั้นเลยนะครับตอนนี้
เหรอคะ สุดยอดเลย
ครับ รวมถึง Shopee Lazada ด้วย แล้วก็ขณะเดียวกันก็เน้นพัฒนาแพลตฟอร์มของตัวเองคือ mcshop.com ให้แข็งแกร่งขึ้น จะมีการเพิ่มสินค้า Exclusive ที่หาซื้อได้เฉพาะบนเว็บ MC เอง แล้วก็ใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลลูกค้า CRM ที่มีอยู่ 1.5 ล้านรายชื่อเนี่ย ดึงดูดสร้างความผูกพัน ให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำบนแพลตฟอร์มตัวเองมากขึ้นครับ
ดูเหมือนการสร้าง O2O คือออนไลน์ไปออฟไลน์ แล้วก็ออฟไลน์มาออนไลน์ เป็น Ecosystem ที่แข็งแรงขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ และนั่นก็นำมาสู่กลยุทธ์ที่ 3 เลยคือ การยกระดับประสบการณ์ลูกค้าหรือ elevating customer experience
ค่ะ
หัวใจสำคัญตรงนี้คือการใช้ระบบ CRM อย่างเต็มที่เลยครับ ฐานลูกค้า 1.5 ล้านคนที่ Active หรือมีการซื้อขายจริง ๆ เกินครึ่งหนึ่งเนี่ยปัจจุบันกลุ่มลูกค้าสมาชิกนี้ สร้างยอดขายบริษัทได้ถึง 40%ของยอดขายรวม
40%มาจากสมาชิก
ใช่ครับ คิดเป็นมูลค่าก็ราวๆ1,400 ล้านบาท เป้าหมายคือเพิ่มสัดส่วนนี้ให้สูงขึ้นไปอีก ผ่าน 3 ทางหลักๆ คือ 1. ขยายฐานสมาชิกให้ใหญ่ขึ้น acquisition 2. กระตุ้นให้ลูกค้าเดิมกลับมาซื้อบ่อยขึ้น increasing frequency และ 3. เพิ่มยอดซื้อเฉลี่ยต่อครั้ง increasing ATV ครับ
CRM นี่กลายเป็นเครื่องมือสำคัญจริง ๆ นะคะ ในการรักษาลูกค้าเพิ่มยอดขายยุคนี้
สำคัญมาก ๆ ครับ และกลยุทธ์สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย คือการรักษาอัตรากำไรหรือ margin and profitability
รักษา margin
ใช่ครับ ถึงจะเน้นโตแต่ MC ก็ยังให้ความสำคัญกับการรักษาความสามารถในการทำกำไรให้อยู่ในระดับสูง ตั้งเป้ารักษา gross margin ให้สูงกว่า 64%แล้วก็ net margin ให้สูงกว่า 18%อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ซึ่งจะทำได้ก็ผ่านการบริหารจัดการต้นทุนสินค้าหรือ COGS อย่างเข้มข้น เช่นหาวัสดุทางเลือกใหม่ๆ ใช้วัสดุรีไซเคิลมากขึ้น ใช้อำนาจต่อรองจาก volume ที่สั่งเยอะๆ
อือฮึ
รวมไปถึงการควบคุมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน หรือ operating expenses OPEX อย่างมีประสิทธิภาพ โดยตั้งเป้าจะลดสัดส่วนค่าใช้จ่าย Head Office กับค่าใช้จ่ายในการขายลงอีก 1%เทียบกับยอดขายครับ
ครบถ้วนเลยค่ะ ทั้งแผนโต แผนรักษาความแข็งแกร่งการเงิน มีประเด็นอื่น ๆ เพิ่มเติมที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีอีกสัก 2-3 ประเด็นครับ เรื่องแรกคือความยั่งยืนหรือ sustainability อันนี้ MC ก็ยังให้ความสำคัญลงทุนต่อเนื่องนะครับ มีขยายการติด solar rooftop ไปที่สาขา Outlet เพิ่มด้วย หลังจากติดที่สำนักงานใหญ่กับ MFC ไปแล้ว
อ๋อ ใช้พลังงานสะอาด
ใช่ครับ ลดต้นทุนค่าไฟ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีการใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในสินค้ามากขึ้น ทำโครงการคัดแยกขยะในองค์กร มีแคมเปญ No Bag Campaign ด้วยครับ
เป็นทิศทางที่ธุรกิจยุคใหม่ต้องทำเลยนะคะ
ใช่ครับ อีกประเด็นที่หลายคนอาจจะสนใจคือเรื่อง M&A กับการไปต่างประเทศ
ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ
จากข้อมูลล่าสุดนะครับ ตอนนี้ MCI ยังไม่มีแผน M&A ในระยะใกล้นี้นะครับ บริษัทจะเน้นโตด้วยแบรนด์ตัวเองเป็นหลักก่อน
อ๋อ ยังไม่ซื้อใคร
ครับ ส่วนการขยายไปต่างประเทศ อันนี้วางเป็นแผนระยะยาวหรือ long term ตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมภายในทำพวก brand book operating manual ให้เป็นมาตรฐาน แต่ยังไม่ได้มีแผนจะเริ่มจริงจังปีนี้หรือปีหน้าครับ
แสดงว่าตอนนี้ยังโฟกัสตลาดในไทยเป็นหลักก่อน
ถูกต้องครับ และประเด็นสุดท้ายก็คือความกังวลความท้าทาย แน่นอนว่าก็ยังเป็นเรื่องภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่อาจจะยังไม่แน่นอน อาจจะกระทบกำลังซื้อได้
ใช่ค่ะ อันนี้น่าห่วง
ซึ่งทางบริษัทเขาก็ทราบความเสี่ยงนี้ดีครับ แล้วก็เตรียมแผน B หรือแผนสำรองไว้แล้ว เช่นปรับ Product Mix ไปเน้นสินค้าที่ตอบโจทย์ช่วงเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัว ให้น้ำหนักกับออนไลน์มากขึ้น ที่เข้าถึงง่าย ต้นทุนต่ำกว่า แล้วก็ควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้เข้มข้นขึ้นไปอีกครับ
ชัดเจนมากค่ะ สรุปโดยรวมแนว MC นี่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ สามารถทำกำไรได้ดีถึงแม้รายได้รวมจะโตไม่สูงมาก การเติบโตแบบก้าวกระโดดของออนไลน์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์สำคัญเลย ควบคู่ไปกับฐานะการเงินที่แข็งแกร่งมาก ๆ ไม่มีหนี้เลย แล้วก็มีกลยุทธ์การเติบโตในอนาคตที่ชัดเจน ทั้งการขยายสินค้า ช่องทาง แล้วก็การสร้างความผูกพันกับลูกค้าผ่าน CRM
ใช่ครับ สิ่งที่ MC ทำได้ดีคือการผสมผสานจุดแข็งเดิมที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่คนรู้จัก คุณภาพสินค้า หรือระบบ supply chain เนี่ย เข้ากับการหาโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะในโลกดิจิทัล ที่ค่อนข้างลงตัวเลยครับ
มีมุมมองหรือข้อคิดอะไรที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะสำหรับการคุยกันวันนี้
มีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดตามต่อเหมือนกันครับ คือด้วยสถานะการเงินที่แข็งแกร่งมาก มีเงินสดในมือเกือบ 2,000 ล้าน แล้วก็มีฐานธุรกิจในประเทศที่มั่นคงดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
คำถามที่น่าติดตามต่อไปก็คือ ก้าวสำคัญ ก้าวต่อไป หรือ the next big leap ของ MC เนี่ย เพื่อจะสร้างการเติบโตครั้งใหญ่ในอนาคต จะเป็นอะไร
อืม น่าคิดค่ะ
จะเป็นการตัดสินใจขยายเข้าสู่category สินค้าข้างเคียงประเภทไหน ที่จะมาเสริมทัพ สร้าง S-curve ใหม่ให้ธุรกิจ หรือจะเป็นการก้าวออกไปตลาดต่างประเทศอย่างจริงจัง โดยจะเลือกบุกเบิกตลาดไหน เป็นที่แรกที่จะสามารถสร้างสมดุลระหว่างการต่อยอดความแกร่งของแบรนด์ กับการบริหารความเสี่ยงได้เหมาะสมที่สุด
ค่ะ
การตัดสินใจเลือกทางเดินต่อไปของ MCO ตรงนี้นี่แหละครับ ที่ผมว่าน่าจับตามองอย่างยิ่งเลย
เป็นคำถามชวนคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลและมุมมองเชิงลึกมาก ๆ นะคะ
ยินดีครับ
และขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ